พามาชมหัวบอนพี่น้อง งอกแล้ว สิบสี่มือพี่น้อง สิบสี่วัน บอนอีหนาวขาวพี่น้อง บอนแบบบ้านๆ อันนี้สงสัยแถมบ่ลื่นไรพี่น้อง หรือป่นกันมาบ่ฮู้ ลูกไม้ ลูกไม้ป่าก้านดำ อันนี้ก็แม่นอีกแล้วพี่น้อง เบิ่งโน่นนี่ อันนี้ปลูกช่วงเช้าพี่น้อง ปลูกช่วงเช้าสองกระถาง แยกลงกระถางดำไว้พี่น้อง กำลังงอก นี่ก็ญาติเอาให้แก้วสารพัดนึก บอนบ้านบ้าน อีหนาวขาว ส่วนอันนี้ก็คือบอนสีฮองเฮาพี่น้อง ขยายพันธุ์ไม่พอขายพี่น้อง เอามาเสื่องไว้กัน ใบแดงงาม กำลังเริ่มแตก หน่อ หัวก็ไม่มีหัวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสีแยกออกเสียต้น ราคาดีพี่น้องฮองเฮา บอนสีแดงฮองเฮา